ขอขอบพระคุณทางรัฐบาลและก็ทางกระทรวงแรงงานนะครับ ที่สนับสนุนโครงการ SME ที่ช่วยเหลือทางผู้ประกอบการและก็แรงงานนะครับ ได้ ทำงานในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ อยู่ใน สถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับ รวมถึงช่วยเหลือแรงงานได้สามารถทำงานกับ ทาง SME ได้ด้วยครับผมต้องขอขอบพระคุณมากครับ
วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนายสุชาติ ชมกลิ่นได้ให้เกียรติมาเยี่ยมมาพบปะให้กำลังใจแก่พวกเรานะคะ พวกเราสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่เป็นบัณฑิตแรงงานนำนโยบายของกระทรวงแรงงานลงไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
နည်းလမ်းအမှန်တိုင်းဝင်လာတော့ကျွန်တော်တို့က MOU လုပ်သားတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာလဲလုပ်အားခလည်းရတယ်သူတို့ထားပေးတဲ့နေရာလည်းကောင်းပါတယ်ပြီးတော့ဒီလူမှုဖူလုံရေးကတ်တွေပါတယ်အစားအစာရထုတ်ထားပေးတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကတော့အခုလိုမျိုးလူတိုင်းဒီနည်းမှန်လမ်းမှန်နဲ့လာမယ်ဆိုရင်အခုကျွန်တော်တို့လို MOU လုပ်သားတွေလိုပဲကောင်းကောင်းမွန်နေရမယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်။